เอาละครับกลับมาพบอีกแล้วกับเกม Freddy นะฮะ เราได้ผ่าน Freddy กับ Bonnie แล้ว ต่อไปชิก้านะครับ มา พี่เป็ดละชิก้า ก็อะไร โอ้โห แม่งมาภาพก็หลอนแล้วกู มา ชิก้า โอ้โห บรรยากาศผิดกับอีกสองตัวแรกเลย ป่า เดี๋ยวนะ นั่นอะไร ทำไมแหลกอย่างนี้ โอ้กระตุกมากครับ กระตุกมาก แต่ไม่เป็นไรเราวิ่งได้ สองชิ้นแล้ว อุ๊ย อุ๊ยเสียงอะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ my god มาอย่างไวเลยเหลือแค่สองชิ้นเอง <gasps> นี่ของใช่ไหมใช่ใช่ชิ้นที่สามโอ้หา10 วิตายห่ากู ป่าใหญ่ วันนี้อยู่กับ Navigator ในการท่องป่านู่นนะฮะ เราจะพบได้กับสัตว์กลางคืนอย่างเป็ดของเรา เป็ดเป็นสัตว์กลางคืนนะไม่ใช่สัตว์กลางวัน ถ้ากลางวันมันคงมากลางวันให้กูแล้วแหละ นั่นไง ใช่ไม่ใช่ ชิ้นที่ โอ้ชิ้นที่สี่ครับ เอาครับ ชิ้นที่สี่แล้ว สู้ครับ ไฟโต แมปกว้างเหลือเกิน <gasps> ตามมาแล้ว <gasps> นู่นมันอยู่นู่นเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหมอยู่นู่นตามมาแล้ว ตันสวย เป็นด่านที่ มึนหัวมาก โอ้ยด่านนี้ไม่อยากจะเล่นเลย ไม่มีของเหรอ ของหาย งานงอกแล้วครับ ที่ไหนวะ นี่ใช่ไหมใช่โอ้โหชิ้นที่ห้าเหลืออีกห้าชิ้นอีกห้าชิ้นละ โอ้ what the fuck แม่งเล่นมาข้างหน้ากูเลยเหรอ ไม่ตามทางครับ ไม่ใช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 ่หันหลังไม่มีโอเคโอ้โห ชิ้นที่หกแล้วเหลืออีกสี่ชิ้น อ๋อ อีกสี่ชิ้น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  อีกสี่ชิ้นอีกสี่ชิ้น อยู่ไหนวะ ไงของใช่ไหมไม่ใช่ไฟ อู้ ตกใจเสียงหมดเวลา <gasps> มาอย่าวิ่งมา โอ้โหผมมาชิ้นแรกครับโอ้โหสุดยอดฮะ มันคงจะยังไม่ตามเรามานะ ผมคิดว่าวันนี้ผมติดชิ้นที่สอง อยู่ข้างเราเองชิ้นที่สอง เดี๋ยวมา โอเค โอ้8ชิ้นแล้วเอ้ย2ชิ้น8ชิ้นอะไรเรา หาที่ที่มีแสงครับ เพราะที่ที่มีแสงทำให้เราไม่กลัวฮะนั่นไงเจอแล้ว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  <gasps> ไหน เสียงมันมาแล้ว นั่นไง กูเจอแล้วกูเจอมึงแล้วมึงไม่เนียน อย่าตามมานะ ทำไมมองเลยไม่เห็นเลยวะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ชิ้นที่4ครับผม4แล้ว4แล้ว ทางแยก ไปทางซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายก่อน เจอเจอแล้ว โอ้ เฮ้ยอยู่นี่6ชิ้นแล้ว6ชิ้นแล้ว อ่ะ โอ้ยครับ เกิดการล่าแล้วฮะ มันอยู่ไหน ใช่เปล่า ใช่ด้วยไม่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 ได้ โอ้ย โอ้ย มาแล้ว ต่อฮะต่ออ่ะอ้าวของยังไม่มีแล้วเหรอ โอ้ที่ไหน ฉันอยู่ที่ไหนใครตอบทีครับผม ตอนนี้ เรามาตามหาของครับด่วนเร่งด่วนแล้วเนี่ยเจอแล้วชิ้นหนึ่งโอ้โหเยี่ยมมากครับเวลา ไม่เก็บโอเค เจอหนึ่งชิ้นฮะเราจะทางนี้ไหมฮะเรามาแล้วโอเคครับผมไปต่อครับ ต่อไปฮะต่อไปจะไปทางไหนต่อฮะไม่รู้เหมือนกันครับเพราะผมลงแล้ว โอเคฮะ ครุบ กระดึบ ครุบครุบ <gasps> มาแล้ว What the fuck อย่านะอย่านะ2ชิ้นอย่าตามมานะ อย่านะเว้ย บอกแล้วมีไฟฉาย ทำแล้ว วิ่งไวมากหันหลังไปข้างหลังตลอดเวลาครับชุบหนึ่ง ชุบสองพอ ปวดหัว อ่ะครับ แล้วชิ้นที่สองสามโอ้โห จัดว่าแจ่มครับผม สามแล้วสามแล้วนะ ขอผ่านนะรอบเนี้ยขอหาของง่ายๆได้ไหม มันไม่ได้แพ้เพราะไอ้เนี่ยหาของไม่เจอ เพราะว่าด่านนี้มันแบบว่ากว้างมากฮะ มันไงชิ้นที่ สี่ double four สี่แล้วครับ ทำแยก อันนี้ก่อนแล้วกัน ทางตัน ชิ้นที่ห้าครับ เวลาดีฮะ อ๋อ กำทางเดิมแล้วฮะ ไปกำติด ติดแล้วติดใจเลย โอ้พระเจ้าทางตันอีกแล้วเอ้ยทางแยก อันนี้ก่อนนะ ของ5ชิ้นกับอีก100วิฮะ น่าทานครับ นั่นเลยใช่ไหมใช่ไหม จุดไฟ โอ้ย นี่ไงโอ้โห <gasps> ตามมาแล้วไวมาก นี่สี่แล้วอะ ชี้สี่แล้ว กินมัวทางเจอของ เติมแล้ว เติมแล้ว เจอแล้ว ที่เจ็ดโอ้โหเจ็ดแล้วอีกสัน อยู่ไหน ขอผ่านเถอะรอบเนี้ยขอร้อง please ตัน ส่วนใหญ่มันแปะอยู่กลางป่ามากกว่า ตรงเนี้ย ไหนวะ เสียงอยู่แถวเนี้ย ไหนวะมาแล้วอ้าว โอ้ ไม่จริง นี่ว่าด่านนี้ใช้เวลาในการเล่นนานมากนะเนี่ย ปิดไฟครับ เห็นเลยล่ะนี่โอ้โห ชิ้นครับ หนึ่งชิ้นแล้วฮะ เดี๋ยวก็แบบเมื่อกี้อุ้ยชิ้นที่สองชิ้นที่สอง ต้นไม้ เอาครับ มันได้แบบว่าสามารถมาร์คที่ได้นะฮะว่าเรามาตรงไหนแล้วจะดีมากเลยนะครับแต่ที่มีให้กูก็ได้ก็ดีมาก อันนี้ครับ เหลือ9ชิ้นฮะเอ้ยเหลือ9ชิ้นถูกแล้วครับเจอชิ้นหนึ่ง เหลือชิ้นสองตามมาติดๆครับผม2ชิ้นแล้ว2ชิ้นแล้ว ตอนนี้2ชิ้นแล้วฮะ มันเริ่มหายากขึ้นทุกวันนะของเนี่ย ยิ่งแบบว่ายิ่งเล่นนานยิ่งหายากเหรอ เอาเดี๋ยวตรงนี้ปะ มีแค่2ชิ้นเองฮะยังไม่แจ่มเลย3แล้ว3แล้ว3แล้ว โอเคครับ3ชิ้นฮะ เหลืออีก7ชิ้นโอ้โหเยอะนะ เข้าป่าเข้าป่า ปึ๊บ ตามมาเป้า หรือยังไม่เห็นมาเลยฮะว่ามันอยู่ตรงไหน โอ้โห เป็นไงของมีของมีของมีของ โอ้โหชิ้นที่6ครับโอ้โหไปชิ้นที่4ครับเหลืออีก6ชิ้นฮะ ไหน อยู่ไหน นู่น เจอแล้ว เจอมันแล้วไม่ได้เจอของนะ นี่ของใช่ไหม โอ้ใช่ใช่ใช่ด้วยอยู่นู่นคนนู้นของขวามือ มันอยู่ขวาฮะ โอ้โหครับ เหลืออีกตอนนี้อีก5ชิ้นฮะ ได้5เหลือ5ครับผม เป็นเกมที่หาของได้ยากมาก เห็นรถปะทางนี้ไม่ถึงว่า ที่ไหนอะ แล้วจะเสียง มาแต่เสียงแต่ตัวไม่มา อยู่ไหนวะ เฮ้ย รู้สึกว่าเหมือนจะเจอ อะไรวะ นั่นไงนั่นไงเจอแล้วโอ้ โอ้ยชิเจอครับเจอแล้วครับผม ชิ้นที่6แล้วโอ้ย กว่าจะเจอชิ้นนี้ใช้เวลานานมากปวดนิ้วนะ เพิ่มแสงได้ไหม มา เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใช่ไหมใช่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  ชิ้นที่7ครับ อีก3ชิ้นสุดท้าย เขาจะได้ไปต่อฮะ อีก3ชิ้นเองฮะ หายากอีกแล้ว นั่นใช่ไหม ใช่เสาแต่ไม่ใช่ของ ตกใจหินเนี่ยมันแบบว่าสะท้อนแสงนึกว่าของที่เลยวะ แนวนี้ อยู่ไหนอะ เฮ้ยเจอแล้วใช่ป่ะใช่ป่ะ เดี๋ยวไฟฝั่งนู้นฮะเดี๋ยวค่อยไปครับ เราขอ ลัดเลยแล้วกันไม่รอแล้ว ที่ไหนวะ ไม่มีอีกโอ้ยเช็ดแล้ว ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น อีก16วิไม่ทันหรอกครับผม ไม่มีของเหมือนกัน แบบนี้ยากมาก โอ้ยเฟลแล้วครับ โอ้วันนี้พักแป๊บ ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห มึงเล่นมาอย่างนี้เลยเหรอ ต่อแป๊บหนึ่งฮะ เปิดแสงสุดไปเลยมันไส้ ของชิ้นแรก ของชิ้นแรกครับ ชิ้นที่2ฮะโอ้โหโอเคครับ2ชิ้นแล้ว มันอยู่ไหนไม่รู้3ชิ้นชิ้นที่3กลางป่า ที่4ฝั่งซ้ายครับ ขวาสิไม่ใช่ซ้ายโอ้4แล้วครับ <gasps> นู่น ที่จริงนะเว้ยของมันก็อยู่ไม่ไกลกันหรอกแต่ว่าเราหาไม่เจอเอง ได้4ชิ้นแล้วครับ4ชิ้นแล้ว ชิ้นที่5เจอแล้วครับเจอแล้วชิ้นที่5ข้างหน้านี่เองนี่ไงต้นไม้ ปุ๊บ5ชิ้นแล้ว ต้นไม้ไม่มีนะครับ ชิ้นที่6จะอยู่แถวนี้ฮะจะไม่ผิดถ้าจะไม่ผิดนะอยู่แถวนี้แหละ เสาไม่มีครับนี่ไงชิ้นที่6หันไปดูก่อนมันยังไม่มาโอเค6ชิ้นแล้ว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  เนี่ยแล้วครับฝั่งครับ เป็นไงชิ้นที่7ชิ้นที่7ใช่ไหม ใช่ชิ้นที่7อยู่ไหนมันอยู่นู่นตรงนู้นขวามือไปทางนี้7ชิ้นแล้ว7ชิ้นแล้วฮะ มีไหมไม่มีเสาขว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 า เอาคงมาขวาเลยล่ะ 7ชิ้นที่8อยู่ไหนครับ เนี่ยทางตัน ต้นเสาไม่มี ทางนี้กัน <gasps> มันตามมาแล้วไวมาก ถ้าไม่หันหลังตกใจตายนี่ไงโอ้เจอแล้วเจ้าชิ้นที่8อุ้ยสัตว์ <gasps> มันตามมาแล้วไกลมากไกลไกลไกลแบบโอ้โหคมชัดลึก มันแบบ 3D เลย 3 อ๋อ my god my god my god วิ่งกลางป่าอัสดง คือแบบว่าที่ของยิ่งน้อยชิ้นนั้นยิ่งหายากมาก100วิอ่ะอีก115วิ อาจจะทันนะ ติดติดติด เอาติดได้อีกโอ้ยเนาะ โอ้ my god ไม่มีครับ รู้สึกว่าจะวนมากี่รอบแล้วหมอเนี่ย วิ่งกลางป่านะ อีก2ชิ้นเองอะ มา <gasps> แล้ว โอ้ the fuck โอ้ the fuck ไวมาก แค่ไม่หันหลังไปดู ไวขนาดนั้น ไม่เจอเลยเหรอ เฮ้ย มันต้องมีบ้างดิ กดดีวะเนี่ย โอ้ย ติด โอ้ โอ้ ไม่ ไม่ ว่าไงครับ จะหายครับ ที่ไหนวะ โอเคครับ อ๋อ คันหูเลย ชิ้นที่หนึ่งอยู่นี่ โอเค ถ้าจะไม่ชิ้นที่หนึ่งอยู่นี่ปุ๊บ สองนี้ใช่ไหม ชิ้นสองอยู่แถวเนี้ย นี่ไง และชิ้นที่หนึ่งมันต้องอยู่แถวนี้ครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ นั่นไง ชิ้นที่หนึ่ง ครับ ทำการหาตามป่าตามทุ่งตามดง ของไม่น่าอยู่ไกลกันหรอกพวกเนี้ย นี่ไงฮะ ชิ้นที่สี่ ไปเอาชิ้นที่ห้าก่อนดีกว่า อุ๊ ข้างหน้าเจอของใช่ไหม อ๋อไฟ เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป ตอนนี้เจอแค่4ชิ้นเองอะ มันหรือเปล่าไม่อยู่ ปกติมันต้องแปะไว้นะพวกเนี้ย วิ่งไปเรื่อยฮะ ชิ้นที่5ฮะ แถวนี้มันต้องมีแหละครับ ผมว่านะ ไม่มีเหรอ อะไรมา เมื่อกี้จะมีสัก นี่ไง เจอแล้ว โอเคชิ้นที่6เจอแล้ว6ชิ้นครับ ต่อไปน่าจะอยู่ตามเสาแหละผมว่านะ โอ๊ยแสบตา มีต้นไม้อีกอันหนึ่งอะ ที่7ข้างหน้าเจอแล้ว ติดต้นไม้ ตามมาแล้ว ผมจำได้ด้วยดีว่าไอ้ของอีกชิ้นอยู่ตรงไหนวะ ไง ชิ้นที่8ชิ้นที่8ต้นไม้เนี่ยแหละพวกนี้แหละ เนี่ยชิ้นที่9ชิ้นที่9เอาแล้ว เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
มึงอยู่หน้ากูก็ไม่บอกนะ เอาใหม่ก็ได้รอบนี้กูต้องชนะดิ ครับเราหาไฟฮะ โอเค ทีนี้เราเริ่มจำจุดได้แล้วมา รอบเนี้ย แพ้มันรู้ไป โอ้โหไอ้สองชิ้นติด อ๋อแต่ว่าแมปนี้รู้สึกว่าของมันจะไม่เปลี่ยนที่ใช่ไหม รู้สึกเจอของฝั่งนู้นเสร็จปุ๊บเขาก็จะ แป๊บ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  เฮ้ยของหายล่ะ มันต้องอยู่แถวนี้ดิ แถวต้นไม้สองต้นไม้ระหว่างต้นไม้ต้นไม้อะไรงง เจอแล้วเจอมาแล้ว แล้วขอเริ่มใหม่ครับผมขอยอมแพ้ครับผม โบ อันนี้ยอมแพ้เองนะ โอเคของชิ้นหนึ่งครับ อ๋ออยู่แค่นี้เองโอ้ ชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สามครับ ชิ้นที่สี่ตรงเสานุ่นครับ วิ่งตรงคราวนี้เลยฮะ ตามมาแล้ว ที่สี่แล้วนะ สี่ชิ้นแล้วนะ นี่ชิ้นที่ห้าโอเค ที่ตรงนี้ปึ๊บมาห้าชิ้นแล้ว เสียมันวิ่งตามหลังอะไร แล้ววิ่งอย่างเร็วเลย นะชิ้นที่6ครับข้างหน้า มันจะให้เลี้ยวโค้งไปทางขวาแล้วก็ เอ๊ะเราตรงไปเลย เพราะจะได้ตรงนี้จะมีของอีกหนึ่งชิ้น อยู่กลางทุ่งนา เลาะเสาดีกว่า ชึบ ติดเหรอ โอ้อ้อมไปแล้วอ่ะกูยอมอ้อมเลยอ่ะ ติดก็ไม่บอก ไอ้ของอยู่โซนนู้นฮะ ชิ้นที่7ครับ เอากดผิด7ชิ้นแล้ว ยังไงชิ้นที่8ข้างหน้า ครับ8ชิ้นแล้วครับ ไม่ใช่มันหิน8ชิ้นแล้ว ขวาอยู่ฝั่งขวา บ่อยมาก ชิ้นที่9ครับ อีกชิ้นเดียวครับ ที่อยู่ไหนครับกูลืมแล้วโอ้ my god ยังไงไปฝั่งเสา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 ไอ้ตกป่าไม้ เสานู้นเสานู้นเสานู้น จะมีวิ่งตามเสา เสาไหนวะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อีกชิ้นเดียว ต้องทันดิ ต้องทันดิวะ ชิ้นสุดท้ายจะแปะต้นไม้อะถ้าจะไม่ผิดอะ <gasps> อยู่ฝั่งขวา ต้นไม้ต้นไม้ ไม่ใช่อันนี้อ่ะ ใกล้ๆลวดเลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จำทางไปไม่ได้แล้วสิ เอ๊ะขึ้นไปฝั่งนี้ปะวะ ก็วิ่งเข้าป่าอันนี้ปุ๊บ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  ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันนึงอีกอันนึง มันจะมีอีกอันนึงนะเนี่ยตรงไปก็เจอเลยอ่ะ นั่นไงกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ชิ้นสุดท้าย yes ผ่านแล้วโว้ย โอ้ย โอ้ยกว่าจะผ่านนะใช้เวลาร่วมเกือบชั่วโมงได้ มาเลยครับ ชิก้า มาแล้วอย่านะอย่าตาแดงจุบ ชุบ มา ไหนวะ โอ้ยโอ้ย ผ่านสักทีนะกับชิก้าของเราโอ้ยกว่าจะผ่านมาได้นี่ โคตรนาน ด่านมันกว้างอะด่านเนี้ยมันไม่ได้แบบมันไม่วิ่งตามมันวิ่งตามเราก็จริงแต่มันไม่น่ากลัวเท่าไอ้สองตัวแรกไงไอ้มันด่านมันกว้างหาของยากมันเลยไม่ค่อยผ่านนะฮะ อย่างน้อยเราก็ผ่านแล้วนะทำได้แล้วต่อไปตัวสุดท้ายของเรานะครับ คือฟ็อกซี่ นะครับ ไป สำหรับวันนี้นะฮะขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะฮะพบกันใหม่ part หน้า เจอกันครับผม